นี้ตื่นขึ้นมาก็ เพลียนะเพราะว่านอนไม่หลับเลยเมื่อคืนนี้นะ ผมนอนคิด ไม่รู้อะไรนะเต็มไปหมดในหัวไปหมดเลยนะ ไม่คิดว่าประเทศเราจะ ตกต่ำได้ขนาดนี้ มันเป็นอะไรที่เจ็บปวดนะ จากเสือตัวที่ห้าของเอเชียวันนี้กลายเป็นหมาขี้เรื้อน นะ ปัญหา ที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่านะ แล้วพอผมเปิด ตื่นขึ้นมาผมเปิดฟังข่าว นะครับ ผมก็ได้ยินคำพูดซ้ำๆ นะครับ นะ คนนู้นคนนี้บินด่วน ด่วนพ่อไงท่าน นะครับ วันนี้เพิ่งจะบินกัน ถึงแม้ว่าบินเมื่อวานก็เหมือนก็แก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้หรอก ใช่ไหม ต่อให้โคตรพ่อโคตรแม่ใครบินไปตอนนี้ก็ทำให้เด็กฟื้นขึ้นมาไม่ได้ นะครับ แล้วก็มีนักข่าวถอดบทเรียนอะไรถอดบทเรียนพ่อนะครับ วันนี้ไม่มีบทเรียนให้ถอดแล้ว ปัญหาทุกอย่างในประเทศนี้มันตกผลึกหมดแล้ว นะ ปัญหาทุกอย่างในประเทศนี้มันตกผลึกหมดแล้ว มันต้องการคนที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาแก้ ผมเกลียดมากเลยถ้อยคำที่แบบวาทกรรมส้นตีนอะไรในประเทศนี้นะจะบอกให้ ถอดบทเรียน บินด่วน กำชับสั่งการ ไอ้ประเทศส้นตีนนี่มีแต่น้ำลาย นะ กูเบื่อฟังข้อความเหล่านี้มากเลย พวกมึงไม่มีน้ำยาก็ลาเราออกไปเถอะ มันมีแต่คำแก้ตัว นะ มันเหนื่อยมันท้อมันซีเรียสนะ ผมภาวนาชาติหน้าอย่าให้ผมต้องเกิดมาอีกเลยนะผมอยากตายแล้วกลายเป็นฝุ่นผงไปในอากาศ นะครับ และไอ้ตำรวจส้นตีนนี่ก็เหมือนกันครับ ทำไมมึงไปยิงเด็กทำไมมึงไม่ยิงเจ้านายมึง ทำไมมึงไม่บุกเข้ามาที่สภา หรือไปทำเนียบรัฐบาลก็ได้ มึงจะกลายเป็นฮีโร่ แต่มึงไปทำเด็กทำไม ไอ้ขี้ขลาด เมื่อไหร่นายกจะสั่งปราบปรามทุย คุณยังหวังอะไรกับนายกคนนี้เหรอ แปดปี เลย ไม่แก้ ไปแปดปีอะคิดดูแล้วกัน คุณลองดูนะในภาคเอกชนเนี่ยสามเดือนเนี่ย ก็เด้งแล้ว ไม่มีใครทนให้คนที่ไร้ความสามารถบริหารได้ถึงแปดปีเราจะบอกให้ นะแล้วยังมีคนไปต่อให้มันอยู่ต่อได้อีกนะ ทั้งที่ว่าเฮ้ยก็เจตนาก็ชัดเจนว่าไม่อยากให้ใครอยู่ในอำนาจนานเกินไป นะครับ จะนับเมื่อไหร่ก็ช่างแม่งเถอะนะ ก็กูรู้ว่าเฮ้ยมันเนี่ยเจตนาของการเขียนกฎหมายเนี่ยก็คือไม่ต้องการให้ใครผูกขาดอำนาจ มึงจะมาเริ่มนับตอนไหนนับวันไหนก็ได้ที่ว่าวันนี้มีความคิดเกิดขึ้นในหัวเนี่ย ใครแล้วแต่ที่มันอยู่แปดปีก็คือพอแล้ว ลกนะครับ ที่ยังพยายามนะ ที่จะแหกกฎ นะ วันนี้กูอยากได้คนแก้ปัญหา นะปัญหาประเทศไทยเนี่ยนะบอกทุกเรื่องมันตกผลึกหมดแล้ว ว่ามันเกิดจากผู้นำที่ไม่มีวิสัยทัศน์ไม่มีความสามารถ นะ และนี่ไม่ต้องถอดบทเรียนเลยนะ วันนี้ประเทศไทยต้องการผู้นำประเทศที่มีวิสัยทัศน์มีความสามารถมีคุณธรรม พูดจริงทำจริงไม่ใช่สิ่งน้ำลาย ผมจงใจขึ้นหัวข้อเลยนะว่าวันนี้ ว่ากูไม่ต้องการแล้วนักการเมือง กูต้องการผู้แทน ผู้แทนที่เป็นตัวแทนของประชาชนนะ นะ ใช่ไหมวันนี้คุณเห็นดูแล้วว่าวันนี้นะประเทศเราแม่งไม่มีอนาคต ประเทศนี้ปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะ แต่ไม่มีประชาธิปไตย นะ เพราะประชาชนไม่ได้เป็นเจ้าของอำนาจ ประชาชนมีหน้าที่อย่างเดียวคือคอยซักฟอก คอยมอบความชอบธรรมให้กับไอ้พวกเปรต เราไปกาลงคะแนนมาแล้วไม่เคยได้ตัวแทนประชาชนเลยพี่น้องครับ นะ เราไม่เคยได้ตัวแทนของเราเข้าไปในสภาเลยแล้วเราได้แต่ตัวแทนของนายทุน ตัวแทนเจ้าของพรรค แล้วเข้าไปทำหน้าที่ปกป้องผลประโยชน์ของเขาในสภาเราไม่เคยได้ตัวแทนที่เข้าไปปกป้องผลประโยชน์ประชาชนอะไรคุณเห็นไหมครับ ขนาดสภาแม่งรั่วแล้วรั่วอีกยังไม่เคยมีใครคิดที่จะโวยวายเลยมึงสร้างสภาเป็นหมื่นล้านเนี่ย ไอ้ชวนเนี่ยเป็นประธานสภากูไม่เห็นมึงพูดถึงสภารั่วเลย แล้วมาปากดีนะว่า นะว่าใครนะที่ไม่เห็นด้วยกับศาลรัฐธรรมนูญคือคนที่ต้องการอยู่กับคนโกงคนชั่วนะ พูดมาได้ยังไงอ่ะทำไมกูไม่เห็นด้วยกับศาลนี่กูต้องกลายเป็นคนชั่วเลยเหรอวะ เออคุณเป็นคนดีอยู่คนเดียวเหรอคุณชวน คุณเล่นการเมืองมาตั้งแต่ผมยังเด็ก นะ จนวันนี้คุณแก่จนแปดสิบกว่าเนี่ย คุณได้เคยคิดจะทำอะไรเพื่อประเทศชาติมั้งหรือเปล่า เลิกตีฝีปากสร้างวาทกรรมนี่กูรำคาญมาก ความจริงคุณควรจะเป็นแบบอย่างให้กับ คนรุ่นหลังนะ คุณจะสร้างมาตรฐานให้กับนักการเมือง คนที่เล่นการเมืองมาจนขนาดนี้นะแต่คุณกลับไม่มีคุณธรรมในหัวใจ คุณไม่เคยสร้างมาตรฐานส้นตีนอะไรเลยให้กับการเมืองประเทศนี้ วันนี้ต่อสู้แย่งชิงอำนาจอย่างเดียวไม่เคยสนใจเลยความทุกข์ยากประชาชน ผมบอกเลยว่าประเทศไทยหน่อยแพ้ลาวนะ คุณเชื่อไหมว่าถ้ายังมีผู้นำแบบคุณประยุทธ์นะ ประเทศลาวที่มีประชากรแค่หกเจ็ดล้านคนเนี่ย ก็สามารถที่จะเป็น มหาอำนาจได้ นะ ถ้าวันไหนมีผู้นำประเทศลาวนะที่มีความสามารถแบบสิงคโปร์ ประเทศลาวจะกลายเป็นสิงคโปร์สอง เพราะอะไรครับคุณดูสิงคโปร์นะครับ ประเทศที่เป็นเกาะเล็กๆขาดแคลน แทบทุกอย่างเลย แต่วันนี้เขากลายเป็นมหาอำนาจของโลก เพียงแค่มีผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ สิงคโปร์มีชัยภูมิที่ดี มีแค่เรือแล่นผ่าน ระหว่างโลกฝั่งมหาสมุทรอินเดียกับมหาสมุทรแปซิฟิก เรือทุกลำต้องวิ่งผ่านสิงคโปร์สามารถทำให้สิงคโปร์กลายเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจของโลกได้ ทั้งที่ขาดแคลนทุกอย่างไม่มีทรัพยากรครับ แต่มีพลังสมอง ของผู้นำประเทศเท่านั้นเอง วันนี้นะผมบอกเลยว่า ประเทศเรานี่นะสูญเสียโอกาสไปมากแปดปีที่ผ่านมานี่แม่งสูญเสียได้ทุกด้าน ทั้งที่ประเทศเราอุดมสมบูรณ์